ความนิยมการใช้กระบะในต่างประเทศนั้น เรามักนำเสนอเพื่อให้เห็นความแตกต่าง หากเทียบกับตลาดเมืองไทย โดยวันนี้จะเป็นหนึ่งตลาดในอเมริกาใต้ นั่นคือโคลอมเบีย แม้ว่ารถยนต์ในกลุ่มกระบะจะไม่ใช่กลุ่มที่มีความนิยมสูงสุดก็ตาม โดยในเดือนกรกฎาคมล่าสุด จากการรายงานของ best selling cars blog dot com เปิดเผยยอดขายรวมทุก segment อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสิบหก คัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อน ยี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ แบรนด์ที่มีการขายสูงสุดคือ Toyota Kia และ Renault ส่วนโมเดลที่มีการขายมากสุด ห้า อันดับแรกจะมีดังนี้ สำหรับยอดขายในกลุ่มกระบะ กรกฎาคมล่าสุดในโคลอมเบีย เริ่มจากอันดับสุดท้ายจะเป็นทางด้านปิกัพจีน โฟตอนทุนแลนด์ จี เซเว่น จำนวน ห้าสิบเก้า คัน โมเดลนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ รองรับมาตรฐานไอเสียยูโร หก โดยให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด สามร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร พร้อมเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดจาก แซด เอฟ ราคาเมื่อคิดเป็นเงินไทย เริ่มต้น หนึ่งล้านหกหมื่น บาท ถึง หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกพัน บาท ถัดมาอันดับ สี่ จะเป็นปิกอัพขนาดเล็กจากเรโนจำนวน เก้าสิบห้า คัน ลดลงจากปีก่อน สามสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขุมพลังจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสาม ลิตรเทอร์โบ กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่เกียร์ธรรมดา หก สปีด และ ซี วี ที แปด สปีด ราคาเริ่มต้น แปดแสนห้าหมื่น บาท ถึง เก้าแสนสี่หมื่น บาท ส่วนอันดับ สาม จะเป็น Ford Ranger หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คัน ลดลง ห้าสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ขุมพลังมีให้เลือกครบเลยนะครับ ทั้งดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ไบเทอร์โบ และดีเซล วี หก ส่วน Raptor จะมีเฉพาะเบนซิน วี หก เท่านั้น ค่าตัวประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ถึง สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่น บาท Raptor อยู่ที่ สองล้านหกแสนห้าหมื่น บาท กระบะขายดีอันดับ สอง จะเป็น Nissan Frontier สองร้อยสาม คัน เพิ่มขึ้น สามสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในตลาดนี้ใช้เครื่องยนต์เบนซินพิกัด สองจุดห้า ลิตร และดีเซล สองจุดสาม ลิตร ทวินเทอร์โบ ทุกรุ่นจะได้ช่วงล่างด้านหลัง multi-link coil spring ราคาอยู่ในช่วง หนึ่งล้านหกหมื่น บาท ถึง สองล้านหนึ่งหมื่นหกพัน บาท และอันดับหนึ่งได้แก่ Toyota HILUX สามร้อยห้าสิบเก้า คัน เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขุมพลังจะมีทั้งดีเซล สองจุดสี่ และ สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบ นอกจากนี้ยังมีเบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตร และเครื่องใหญ่ สี่จุดศูนย์ ลิตร วี หก สองร้อยสามสิบห้า แรงม้า แรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบหก นิวตันเมตร จับคู่เกียร์ออโต้ หก สปีด ในส่วนค่าตัวเริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านสามหมื่นสามพัน บาท ถึง สองล้านสามแสนห้าหมื่นหกพัน บาท ถือว่าเป็นโมเดลที่มีการยอมรับจากทั่วโลกนะครับ แม้ว่าจะเป็นรถที่อยู่ในช่วงปลายโมเดลก็ตาม แต่ยังสามารถครองแชมป์อันดับหนึ่งได้ในหลายตลาด ถ้าใครติดตามการรายงานยอดขายจากเรา จะพบว่ากระบะโตโยต้ามักอยู่หัวแถวมาโดยตลอด ทุกคนคิดว่ากระบะโตโยต้ามีจุดเด่นอย่างไร แชร์คอมเมนต์กันได้นะครับ และทิ้งท้ายกับตัวเลขการขายในโคลอมเบีย ตลอดทั้งปีจะมียอดขายดังนี้ครับ